ครับเอ่อผมโอนเงินไปเลยนะครับผม
ได้ค่ะพี่
อ่าครับ แปดร้อยห้าสิบบาท
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคครับผมครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มีพระเครื่องมานำเสนออีกรายการนะครับ มีพระเครื่องมานำเสนออีกรายการนึงครับ เป็น พระยาวิทยา คมเนน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกแจกทานนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกแจกทานนะครับ เขาวงหนองม่วงนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธปลุกเสกปีสองห้าสามหกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเอาให้สวยๆหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปลุกเสกนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์ยืนนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่ปลุกเสกครับ ออกวัดหนองม่วงนะครับ ออกวัดเขาวงหนองม่วงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธปลุกเสกนะครับ พร้อมกล่องเดิมครับ ปีสองห้าสามหกนะครับ รุ่นที่ระลึกแจกทานวัดเขาวงหนองม่วงนะครับ ปีสองห้าสามหกนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับ นี่ครับเป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ประกันพระแท้นะครับ น่าสะสมนะครับ บารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปลุกเสกนะครับ บารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับ มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์นะครับ มีแบ่งจำนวนหนึ่งร้อยองค์เลยนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับ ผมเอาราคาแบ่งปันมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาแบ่งปันมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาแบ่งปันมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ราคาแบ่งปันมีเก็บเงินปลายทางครับ เอาองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทพร้อมเก็บเงินปลายทางครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นที่ระลึกแจกแจกทานนะครับ วัดเขาวงหนองม่วงนะครับ ปีสามหกนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธปลุกเสกนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ พร้อมเก็บเงินปลายทางครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ประกันพระแท้พร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ มีแบ่งหนึ่งร้อยองค์นะครับ มีแบ่งหนึ่งร้อยองค์นะครับ สวัสดีครับ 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 มาแบ่งไปได้เลยนะครับ มาแบ่งไปได้เลยนะครับ พระแท้ๆองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ พิมพ์ที่ระลึกยืนแจกทานนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ พิมพ์ที่ระลึกยืนแจกทานนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับนี่ครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ